พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากมีแนวลมของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ได้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทางภาคใต้ อ่าวไทย และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักในบางแห่ง สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น จึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาถึง 38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี และราชบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และจันทบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศ วันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ